สารคามราชภัฏน้อมถวายกรพระเอ่ย แด่พระญาณสังวรเทิดไว้ อาลัยที่สัญจรนิพพานสู่นาท่าน ทรงเสวยสวรรค์ไซเทิดให้สงบเย็น ราชภัฏสารคามขอประนามประนมกร ถวายอาลัยวรถวยพระพรสังฆราชา พระดวงวิญญาณหนออัญเชิญขอพระวิญญา ล่องสู่วิมานฟ้าสวรรยาพิมานบน สถิตเสถียรรออยู่โปรดรับรู้ประชาชน ชาวไทยอาลัยล้น รำลึกท้นพระกรุณา พูดดีคิดดีนั้นทำดีท่านสั่งสอนมา ชาวไทยทั่วพาราให้สัญญาทำสามดี ขอทรงเสด็จสู่สวรรค์รู้ไทยสามัคคี สังฆราชสดุดีไทยทุกที่แสนอาลัย รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในนามผู้บริหารคณาจารย์พนักงานเจ้าหน้าที่นักศึกษาและนักเรียนทุกคน
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับทายกทายิกาบ้านคอนสารพร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปี 2556 โดยจะตั้งองค์กฐินในวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ณ บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา และทอดถวายณ วัดไพศาลศักดาราม บ้านคอนสาร ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ในเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 เพื่อเป็นการสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน จึงขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมบริจาคจตุปัจจัยสมทบองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาและร่วมแห่องค์กฐินรอบคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และสมโภชองค์กฐินตลอดทั้งคืนสามารถสั่งจองเครื่ององค์กฐินและบริวารกฐินได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมโทร 043-722-118-9 ต่อ 155 และ 324 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสาร RMU Channel นะคะซึ่งจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวันนะคะซึ่งในวันนี้นะคะทีมข่าว RMU Channel ของเราก็ได้ไปติดตามนะคะในส่วนของเทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดงานแถลงข่าวจัดประเพณีลอยกระทงประจำปี 2556 ขึ้นนะคะโดยใช้ชื่องานว่างานคืน 12 เพ็ญเล่นโคมไฟใต้ประทีปพร้อมจัดมหกรรมอาหารท้องถิ่นปลอดเหล้าปลอดภัยค่ะ ที่บริเวณสวนสุขภาพเทศบาลเมืองมหาสารคามนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมกันจัดงานแถลงข่าวประเพณีลอยกระทงประจำปี 2556 ของเทศบาลเมืองมหาสารคามเพื่อร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีขนบธรรมเนียมของชาวไทยและวัฒนธรรมท้องถิ่นการจัดงานลอยกระทงของเทศบาลเมืองมหาสารคามประจำปีนี้มีชื่องานว่างานคืน 12 เพ็ญเล่นโคมไฟใต้ประทีปและมหกรรมอาหารท้องถิ่นปลอดเหล้าปลอดภัยโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ณ บริเวณริมคลองสมทวินภายใต้เขตเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยในงานจัดให้มีการจัดจำหน่ายอาหารท้องถิ่นซึ่งจะมีร้านค้ามากมายเข้าร่วมการจัดงานนอกจากนี้ยังมีการประกวดแข่งขันแอโรบิกเพื่อสุขภาพการประกวดขบวนแห่กระทงชุมชนแข่งขันโคมลอยฟ้าประกวดนางนพมาศและยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายทางเทศบาลเมืองมหาสารคามจึงขอเชิญชวนประชาชนในเขตจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียงได้เข้าร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคามในระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ณบริเวณริมคลองสมทวินโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ค่ะก็มาสู่ในช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งในวันนี้นะคะทางสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะก็ได้ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของการแนะนำทดลองใช้ฐานข้อมูลออนไลน์นะคะซึ่งก็จะมีฐานข้อมูล Book 24x7 นะคะก็มีฐานข้อมูลออนไลน์ประเภทหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่า e-books นั่นเองนะคะซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับ audio books นะคะแล้วก็วิดีโอจากผู้แต่งชั้นนำและก็สำนักพิมพ์ทั่วโลกนะคะมากกว่า 800 สำนักพิมพ์นะคะซึ่งก็มีเนื้อหาครอบคลุมสาขานะคะมากกว่าหลายสาขาด้วยกันนะคะอาทิเช่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ธุรกิจทุกแขนงวิชานะคะการสื่อสารเทคโนโลยีด้าน IT นะคะวิศวกรรมศาสตร์ทุกแขนงวิชานะคะการบริหารธุรกิจทุกแขนงวิชาการเงินการบัญชีการบริหารบุคคลนะคะรวมไปถึง การสรุปรายงานนะคะบทความต่างๆเป็นไฟล์วิดีโอนะคะแล้วก็มีแนวคิดและก็วิธีการบริหารจัดการหลากหลายสาขาเป็นต้นนะคะซึ่งก็เป็นฐานข้อมูลนะคะที่สามารถให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะท่านผู้ชมทุกท่านได้ไปทดลองใช้ฐานข้อมูลออนไลน์นะคะให้ ในส่วนของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะคะหรือว่าท่านจะเข้าไปอ่านฐานข้อมูลนะคะอยู่ที่จดหมายข่าว ARCM นะคะซึ่งก็จะเป็นในส่วนของ ข่าวจดหมายข่าวนะคะของ ห้องสมุดของเรานี่เองนะคะก็มีข่าวมากมายนะคะที่มาประชาสัมพันธ์กันทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะและก็ฝากประชาสัมพันธ์ทุกๆวันนะคะในส่วนของงานกฐินสามัคคีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประจำปี 2556 นะคะซึ่งในปีนี้ก็ไปถวายที่วัดไพศาลศักดารามบ้านคอนสารตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะคะซึ่งกำหนดการของเรานะคะก็เริ่มในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะคะเราก็จะตั้งองค์กฐินที่บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะคะและในช่วงเวลา 15 นาฬิกานะคะเราก็จะพร้อมใจกันทุก เราก็จะพร้อมใจกันนะคะไปแห่องค์กฐินโดยรอบคุ้มศรีสวัสดิ์นะคะโดยขบวนแห่จากชาวบ้านแล้วก็คุ้มศรีสวัสดิ์ต่างๆนะคะพร้อมด้วยคณาจารย์ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะคะและในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะคะพระสงฆ์ 9 รูปนะคะก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะคะที่บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาและในช่วงเวลา 20 นาฬิกาเราก็จะร่วมสมโภชองค์กฐินไปด้วยกันนะคะและในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเลยทีเดียวนะคะเราก็จะเคลื่อนขบวนองค์กฐินนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามไปที่วัดไพศาลศักดารามนะคะบ้านคอนสารตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามก็คาดว่าจะไปถึงที่นั่นนะคะก็ประมาณ 9 นาฬิกานะคะเพื่อที่จะจัดเตรียมขบวนแห่องค์กฐินไปรอบวัดนะคะแล้วก็เราก็จะถวายองค์กฐินกันในช่วงเวลา 10 นาฬิกาแล้วก็ช่วงเวลา 11 นาฬิกาแล้วก็จะถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรนะคะแล้วก็จะมี การรับประทานอาหารร่วมกันนะคะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในส่วนของการขบวนแห่นะคะเป็นแห่องค์กฐินโดยรอบคุ้มศรีสวัสดิ์นะคะซึ่งเราก็จะเดินทางตั้งแต่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะคะไปจนถึงหน้าอาคารกองกิจการนักศึกษาแล้วก็จะไปเลี้ยวตรงป้อมยามนะคะป้อมยามตรงหน้าคณะวิทยาการจัดการหลังเก่านะคะหรือว่าอาคาร 9 นั่นเองนะคะแล้วเราก็จะตรงไปนะคะผ่านร้านส้มตำคุณแม่ลำไพนะคะไปถึงสารคามแมนชั่นนะคะแล้วเราก็จะเลี้ยวขวามาทางร้านน้องไผ่นะคะร้านอาหารน้องไผ่แล้วก็เลี้ยวขวามาตรงมาเลยนะคะผ่านไฟแดงมาจนถึงหน้าประตูมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามฝั่งทางคณะนะคะฝั่งทาง วิทยาลัยกฎหมายและการปกครองนะคะแล้วเราก็วนเข้ามาที่เดิมนะคะก็คืออาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานั่นเองนะคะซึ่งเราพอเราแห่ขบวนองค์กฐินกันเสร็จแล้วนะคะเราก็มาร่วมรับประทานอาหารกันนะคะในช่วงภาคค่ำแล้วก็ร่วมสมโภชองค์กฐินไปด้วยกันนะคะและนี่ก็เป็นกำหนดการต่างๆนะคะที่ เราประชาสัมพันธ์กันมานะคะในส่วนของการจัดงานกฐินสามัคคีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามส่วนท่านใดนะคะอยากจะสมโภชองค์กฐินหรือว่าสมทบองค์กฐินกับเรานะคะก็สามารถที่จะมาร่วมบริจาคได้เลยนะคะในวันที่ 9 และก็วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ค่ะ แล้วก็มีงานอีกงานหนึ่งนะคะหลังจากที่เราทำบุญกฐินกันแล้วนะคะทางเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะหรือว่าทางจังหวัดมหาสารคามจัดงานใหญ่นะคะก็คืองานนมัสการพระธาตุนาดูนนะคะซึ่งในปีนี้กำหนดจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2557 นะคะที่บริเวณพุทธมณฑลอีสานอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะคะทางนี้ก็เพื่อเป็นการบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะร่วมตักบาตรทำบุญพร้อมเพิ่มพูนบุญบารมีนะคะแล้วก็จะมีการชมพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่ตระการตานะคะขบวนแห่ทั้ง 12 เดือนนะคะประเพณีทั้ง 12 เดือนแล้วก็การทำบุญตักบาตรเวียนเทียนในวันมาฆบูชาด้วยนะคะชมมหรสพสมโภชตลอดทั้งคืนทั้งวันเลยนะคะฟรีนะคะมีสินค้า ราคาถูกๆนะคะแล้วก็มีลุ้นรับโชคของรางวัลอีกมากมายนะคะก็จะมีกิจกรรม 9 วัน 9 คืนให้กับชาวจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ชาวผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะที่จะมานมัสการพระบรมสารีริกธาตุของอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามของเรานะคะก็ต้องขอเชิญชวนล่วงหน้าเลยนะคะในส่วน วันที่นะคะก็คือวันที่ 8 ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะและก็มีกิจกรรมนะคะความสวยความงามมาฝากท่านนะคะในส่วนของคูปองนวดหน้าเปิดตัวสินค้าแฟรี่แคร์นะคะซึ่งก็มีนวัตกรรมแห่งศตวรรษใหม่นะคะเพื่อผิวพรรณที่ขาวกระจ่างใสนะคะรับ ปฏิบัติผิวพรรณนะคะให้กับท่านนะคะด้วยเครื่องอัลตราโซนิกนะคะ5ขั้นตอนนำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็จะมีการวิเคราะห์ผลผิวหน้าต่างๆนะคะจากผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท DGF นะคะสุดยอดของการแก้ไขปัญหาผิวหน้าแล้วก็ผิวพรรณของท่านนะคะจากประเทศไต้หวันนะคะตอบโจทย์ให้กับท่านในเรื่องของผิวพรรณต่างๆนะคะนี่ก็ฝากประชาสัมพันธ์มาที่จะเปิดงานนะคะเปิดตัวสินค้าในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2556 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะอยู่ที่บริเวณ ทางแยกนะคะทางแยกทางไปบายพาสจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็อยู่ฝั่งถ้าออกไปทางจังหวัดมหาสารคามก็จะอยู่ฝั่งขวามือของท่านนะคะอยู่ที่ ตรงนี้นะคะก็มีสินค้ามากมายนะคะเพื่อเป็นโปรโมชั่นนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์กันมานะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะในงานในวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะก็ไปดูไปชมกันนะคะว่าความสวยความงามของท่านจะเพิ่มพูนมากแค่ไหนนะคะ
สวัสดี
สวัสดีครับเฟิร์สครับ
กี้ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านดอนตูมนะครับ วันนี้เรามี
ค่ะ
อันแนวอยู่บ้านเขามีหยังอีกเนาะ
โครงการจัดอบรมของ นักศึกษา
นิเทศศาสตร์การ
ปี 4 ครับ
นี่เป็นไสผู้ใด
ประชาสัมพันธ์ของเรานี่เองนะคะ
เป็นการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของขยะมูลฝอยนะครับที่
ค่ะที่หมุนเขาเฮ็ดแล้วเขาซื้อมาเนาะค่ะเอาเก็บไว้ขายเด้อเนี่ย
เพราะว่าทางชุมชนนี้ยังไม่ ทราบถึงเรื่องขยะการแยกขยะสักเท่าไหร่นะครับ
ขวดนมลูกหลานเขาเป็นไงค่ะ
แล้วก็ นำมาใช้ประโยชน์ได้ยังไง
ใช่ขยะส่วนไหนมี
ค่ะ
ขายเนาะ
ประโยชน์ขยะส่วนไหนสามารถรีไซเคิลได้หรือว่าขยะส่วนไหนสามารถแปลงเป็นมูลค่าได้นะครับ
แล้วก็ขยะที่เป็นพิษแล้วก็ขยะที่เป็นอันตรายต่อ
เก็บเด้อบัดนี้
เรานะคะ แล้วก็ต่อคนในครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะโอเค
ครับวันนี้เราก็มีวิทยากรจากเทศบาลเมืองสารคามนะครับที่
นี่แหละปัญหา
ค่ะ
เป็นนักวิชาการสุขาภิบาลครับซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับการ
ขยะที่หลายก็คือแก้ว แก้วที่เขากินน้ำ
คัดแยกขยะ
เกี่ยวกับพวกขยะเป็นอย่างดีครับ
แก้วที่เขากินน้ำนี่
ค่ะ
วันนี้
ก็ขายได้เด้ค่ะ
ซึ่ง ขณะนี้นะคะท่านก็กำลังให้ความรู้ให้กับชาวบ้านบ้านดอนตูมนะคะ
ประเภทเดียวกัน แต่ว่าเขาต้องกินน้ำให้หมดเด้อค่ะกินบ่หมดเป็นขยะเปียกนี่ อันนี้เด้บ้านเขามีหลายบ่
ค่ะซึ่งเรื่องที่ท่านวิทยากรนะคะกำลังให้ความรู้กับชาวบ้านนะคะ ก็จะเป็น
แต่ว่าเขามาซื้อเขาบ่
เรื่องเกี่ยวกับขยะ
เห็น
คัดแยกนะคะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ
แผ่นซีดีโลละ10
แล้ว
ตอน
บาท
ก็
นี้ท่านวิทยากรกำลังให้ความรู้เรื่องว่า
เอาแยกให้เด้อ
ค่ะ
ขยะแต่ละชนิดมีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ ใช่
แล้วก็รับซื้อยังไงบ้างนะครับ
ค่ะบาทสองมันว่าพี่น้องเขาหู
โปสเตอร์นะคะให้ความรู้
เราพอเขาหูว่ากระป๋องโค้กกระป๋องพลาสติกต่างกันยังไง
เกี่ยวกับเรื่องขยะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะนั่นละเขาเบิ่งยังไงหัวมันเป็นกระป๋องคนละ
ค่ะนี่จะเป็นโปสเตอร์ของ การแปลงใบไม้และเศษอาหารนะคะซึ่งเป็นขยะ
เป็นอลูมิเนียมก็เป็นพลาสติกพี่น้อง
เปียกใช่ไหมคะ นำมาทำเป็นปุ๋ยนะคะ
คุณครูเพิ่นบอกว่า
อันนี้จะเป็นมีวิธีการ
กระป๋องอลูมิเนียมบีบแล้วมันสิยุบอ่อนๆโตเนาะค่ะกับอันนึงเขาขายเขาอาจสิขายส่วนหนึ่งได้เงินแล้วเขากลับมาเฮ็ดกินน้ำกันนะคะอลูมิเนียมตัวนี้ก็อย่างเช่นฝาขวดบ้านเขามีหลายแล้วพวกเอ็มร้อยบ่
แล้วก็ปัญหานะคะ แล้วก็
มือหนึ่งเพิ่นสิกิน เขาบอกว่าไม่ให้กินไม่ให้ดื่มเกินวันละ2 ขวดเนาะค่ะ นั่นล่ะพี่น้องแนวหนึ่งก็คือนี่แหละแนวมันบั่นทอนสุขภาพพี่น้องค่ะกินเอ็มร้อยนี่แหละเนาะ เพราะว่าตอนกินนี่รู้สึกกระปรี้กระเปร่าเนาะแต่ว่าพอมันหมดแฮงไหมค่ะเพราะเฮาร่างกายเฮาเฒ่าแก่มามันสู้บ่ไหว นะคะเนาะอันนี้ดูเชื่อได้เลยว่าบ้านเฮานี่มีหลายเพราะว่าเอ็มร้อยอหย่างนี้อยู่นำบ้านเฮาขายดีนะคะฝามันขวดมันเฮาก็ไปขายเป็นขยะรีไซเคิลฝามันเฮาก็แยกมา เฮ็ดบุญนำกันนะคะเนาะแล้วตรงนี้นะคะฝาห่วง พวกปลากระป๋องห่วง ค่ะห่วงมันเนาะพี่น้องรู้จักอยู่ได้เนาะห่วงไอ้กระป๋องน้ำอัดลมสิเฮาก็แยกมาเฮ็ดบุญเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมีหลายขายอันบาทสองแล้วมันเหลือก็มาเฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะกระป๋องอลูมิเนียมเนาะ แล้วก็ฝาขวดน้ำน้ำสิงไหมค่ะน้ำที่เขาดึงฝาขวดน้ำฝาแก้วไอ้ขวดแก้วที่เขาดึงค่ะที่เขาดึงฝามันออกนะคะเนาะ หรือว่าชิ้นส่วนรถต่างๆพวกนี้ก็เอามาเฮ็ดบุญได้นะคะ แล้วก็โครงการอีกโครงการหนึ่งที่เทศบาลเฮ็ดก็คือ โครงการน้ำมันพืชเก่าแลกน้ำมันพืชใหม่ บ้านใดใช้น้ำมันหลายบ่ค่ะน้ำมันในการทอดเฮ็ดกับข้าว ค่ะน้ำมันเก่า4ขวดเฮาเอามาแลกน้ำมันใหม่ได้ขวดหนึ่งนะคะซึ่งว่าหันพี่น้องกลุ่มสามัคคีก็โทรมาบอกว่าเอาขยะมาขายกับเอาน้ำมันมาแลกคือบ่เห็นคุณหมอออกมานะคะหนูก็เลยว่าหนูเอาออกมาบ้านบ้านตูมอยู่เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เพิ่นไปอีกผู้หนึ่งนะคะซึ่งโครงการนี้พี่น้องอยู่เทศบาลตอบรับดีนะคะเพราะว่าเพิ่นใส่น้ำมันแล้วเพิ่นบ่ฮู้จะเอาไปไสจังซี่นะคะ ปัญหาก็คือใส่แล้วเฮาก็เทปั๊บลงท่อระบายน้ำสินะคะจึงเกิดปัญหา น้ำ เพราะว่าไขมันเมื่อมันเกาะกันหลายๆโดยเฉพาะหน้าหนาวมันสิเป็นก้อนนะคะก้อนชนิดที่แข็งเท่ากับคอนกรีตเลยค่ะก้อนที่ทะลุก็บ่แตกนะคะ ดังนั้นเทศบาลจึงหาแนวทางว่าเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเฮาสิบ่ถิ่มน้ำมัน แล้วก็ที่สำคัญบ่ถิ่มน้ำมันลงท่อระบายน้ำเฮ็ดให้เกิดปัญหาน้ำท่วมแล้ว ปัญหาตัวที่สองก็คือน้ำมันเมื่อเฮาทอดซ้ำๆมันสิเกิดอันตรายเพราะมันมีสารพิษขึ้นมานะคะสารพิษตัวนี้ผลของมันก็คือเฮ็ดให้เป็นโรคมะเร็งนะคะซึ่งพี่น้องอาจสิบอกว่าอุ๊ยบ่เป็นง่ายดอก คำว่าบ่เป็นง่ายนี่คือมันสิค่อยสะสมนั่นล่ะค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องใส่ใจว่าสิ่งใดเฮารู้เฮาสามารถหลีกเลี่ยงได้เฮาก็หลีกเลี่ยงนะคะน้ำมันเฮาใช้ซ้ำๆทอดดำๆแล้วก็ยังทอดอยู่ร้านค้าใดที่เพิ่นทอดน้ำมันนะคะเฮาก็ไปสังเกตเบิ่งแหน่เด้อ บ่แม่นว่าพวกเฮาไปซื้อกิน ค่ะ น้ำมันที่ทอดปลามันจะดำแต่ว่าบางเทื่อก็สิตรวจบ่พ้อสารพิษดอก แต่ว่าเฮาก็บอกเพิ่นว่าสมควรกับเปลี่ยนนะคะจั่งปาท่องโก๋นี่ตั้งแต่ก่อนหนูก็กินปาท่องโก๋ดีเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เซากินแล้ว เพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำมันปาท่องโก๋เขาใช้เป็นเดือนๆก็ยังบ่เปลี่ยนเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาสิเอาหัวเชื้อมาผสมต่อๆกันไหมค่ะ มันก็สิมีตัวเก่าอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วปาท่องโก๋นี่เป็นน้ำมัน ที่ต้องใช้ไฟแรง แล้วก็ทอดโดน นั่นล่ะค่ะคุณสมบัติที่มันเฮ็ดให้น้ำมันเฮาเสื่อมก็คือไฟแรง ของมันก้อนโดนนี่ล่ะมันเลยเฮ็ดให้น้ำมันเราเสื่อมเสื่อมเสร็จมันก็สิมีสารเคมี นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งว่าเราสิตัดวงจรว่าบ่ให้พี่น้องเอาน้ำมันมาใช้ซ้ำๆนี่เฮ็ดจั่งใด ก็เลยรณรงค์ให้พี่น้องเอาน้ำมันเก่ามาแลกน้ำมันใหม่ เอาไปใช้นะคะโครงการนี้พี่น้องตอบรับหลายนะคะเพราะว่า บางคนก็บ่เอามาแลกก็เอามาขาย ซึ่งเราก็มี พวกบริษัทพวกนายทุนที่มาร่วมมือกับเทศบาลนะคะเพิ่นมารับให้นะคะ นี่ก็เป็นโครงการของเทศบาลที่อยากนำเสนอพี่น้องบ้านดอนตูมนะคะ ขยะอันตรายแลกรางวัลนะคะ
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้ เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไป ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย เพราะพวกเธอหลายใจ หัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษา
และนี่ก็คือความน่าสนใจที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันที่ราวันนาแถมทอง พร้อมกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
สารคามราชภัฏน้อมถวายกรพระเอ่ย แด่พระญาณสังวรเทิดไว้ อาลัยที่สัญจรนิพพานสู่นาท่าน ทรงเสวยสวรรค์ไซเทิดให้สงบเย็น ราชภัฏสารคามขอประนามประนมกร ถวายอาลัยวรถวยพระพรสังฆราชา พระดวงวิญญาณหนออัญเชิญขอพระวิญญา ล่องสู่วิมานฟ้าสวรรยาพิมานบน สถิตเสถียรรออยู่โปรดรับรู้ประชาชน ชาวไทยอาลัยล้น รำลึกท้นพระกรุณา พูดดีคิดดีนั้นทำดีท่านสั่งสอนมา ชาวไทยทั่วพาราให้สัญญาทำสามดี ขอทรงเสด็จสู่สวรรค์รู้ไทยสามัคคี สังฆราชสดุดีไทยทุกที่แสนอาลัย รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในนามผู้บริหารคณาจารย์พนักงานเจ้าหน้าที่นักศึกษาและนักเรียนทุกคน
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับทายกทายิกาบ้านคอนสารพร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปี 2556 โดยจะตั้งองค์กฐินในวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ณ บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา และทอดถวายณวัดไพศาลศักดารามบ้านคอนสารตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามในเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 เพื่อเป็นการสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน จึงขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมบริจาคจตุปัจจัยสมทบองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาและร่วมแห่องค์กฐินรอบคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และสมโภชองค์กฐินตลอดทั้งคืนสามารถสั่งจองเครื่ององค์กฐินและบริวารกฐินได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมโทร 043-722-118-9 ต่อ 155 และ 324 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป